สวัสดีค่ะ จังหวัดระยองเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญของภาคตะวันออก เป็นจังหวัดที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ มีรายได้ จี พี พี สูงสุดในประเทศ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญแบบนี้จึงต้องมีการบริหารจากผู้นำที่มีความรอบรู้ สามารถบริหารจัดการความหลากหลายทางเศรษฐกิจได้ดี ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมชั้นนำของประเทศ หรือว่าจะเป็นการท่องเที่ยวที่ดึงดูดรายได้ การประมง การเกษตรที่ต้องพัฒนาอย่างยั่งยืน รวมไปถึงเราจะต้องดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ระยองของเราเติบโตอย่างสมดุล และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชากรทุกภาคส่วน การบริหารงานภายใต้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง นายภาสกรบุญยลักษณ์ที่มีนโยบาย เจ็ด ประการสำคัญจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับท่านกันค่ะ วันนี้พูดถึงภาคของการเกษตรกันบ้างนะคะ ก็เลยอยากจะทราบว่าท่านผู้ว่าเนี่ยมีนะคะนโยบายด้านการเกษตรในจังหวัดระยองของเรา ซึ่งเรามีผลผลิตทางการเกษตรเยอะมากเลย พืชเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสับปะรดยางพาราหรือว่าปาล์มเนี่ยค่ะ รวมถึงการประมง ท่านมีแนวทางอย่างไรที่จะส่งเสริม แล้วก็พัฒนาให้อยู่ในระดับที่เกษตรกรนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่องบ้างคะ
จังหวัดระยองนะครับจริงๆแล้วถ้าคนนอกมองเราเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้มองเรื่องอุตสาหกรรม เขาอาจจะมองเรื่องการท่องเที่ยวที่เรามีชายฝั่งติดทะเลหลายร้อยกิโลนะครับแต่หลักที่เขามองเรามาคือเรื่องเมืองแห่งผลไม้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุเรียนมังคุด นะครับสับปะรดต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จังหวัดเองต้องให้ความสำคัญนะครับถึงแม้รายได้ ต่อปีเนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพื้นฐานของคนระยองคือเรื่องเมืองแห่งผลไม้นะครับผมอยู่มาหลายจังหวัด ยกตัวอย่างเช่นนนทบุรีนะครับทุเรียนเรามีราคาแพงรสชาติอร่อยแต่ต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์เนี่ยมาจากภาคตะวันออกคือจังหวัดระยอง เพราะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของภาคการเกษตร เราเองต้องช่วยสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรด้วยเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดในหลายโอกาสนะครับไม่ว่าจะเรื่องการตลาดการค้าการขาย ไม่รู้วิธีการระบายสินค้าอันนี้เป็นส่วนราชการที่จะต้องเข้ามาช่วย ในเรื่องน้ำท่าก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วมในเรื่องของแล้ง งั้นเราต้องพยายามที่จะหาน้ำให้พี่น้องชาวสวนชาวไร่ ต้นไม้พวกนี้เนี่ย ขาดน้ำนะครับน้ำท่วมอาทิตย์หนึ่งก็ตาย ไม่มีน้ำก็ตาย แต่เมื่อตายแล้วกว่าจะเพาะปลูกขึ้นมาใหม่เนี่ยใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตหลายปี เพราะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องดูแล น้ำนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อการเกษตรระบบชลประทานเราเองก็ดีนะครับจำเป็นที่จะต้องดูส่วนคนที่อยู่นอกชลประทานก็ต้องคอยดูว่าจะแก้ไขยังไงนะครับซึ่งอันเนี้ย เป็นปัญหาที่ผมเองก็จะต้องลงไปดูกับพี่น้องในส่วนราชการ เรื่องทุเรียนอ่อนเนี่ยพูดจริงว่าเรายอมไม่ได้นะเหมือนหลอกลวงกันนะครับเวลาที่เราไปขายคนซื้อไปก็กล่าวว่าอยากได้ผลไม้ที่ดีโดยเฉพาะเมืองระยองที่มีชื่อเสียงด้านผลไม้นั้นถ้าสมมติเป็นทุเรียนอ่อนเนี่ยเราจะดำเนินการจับกลุ่มอย่างจริงจังนะครับ ส่วนเรื่องราคาผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยมันเป็นไปตามกลไกทางด้านเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วนะครับถ้าผลผลิตออกมาเยอะ นะครับโดยที่เราไม่หาตลาดเพียงพอ ของที่ออกมาล้นตลาดเนี่ยแน่นอนนะครับ demand supply มันก็ทำให้ราคามันตกลงตกลงนะครับเพราะนั้นเรื่อง ราคาผลผลิตนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งกระทรวงเกษตรเนี่ย จะต้องช่วยกันนะครับเพื่อพยุงราคาให้พี่น้องได้ ได้อยู่รอดนะครับแล้วก็มีกำไรนะครับเพื่อสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนต่อไป
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลแล้วก็นโยบายที่จะช่วยผลักดันด้านการเกษตรของจังหวัดระยองจากท่านผู้ว่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เป็นเพียงหนึ่งด้านในการพัฒนาจังหวัดระยอง แต่ยังมีความสำคัญนะคะ ของนโยบายอีกทั้งหมด เจ็ด ด้าน สามารถติดตามได้ในตอนต่อไป และสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางเพจ Facebook YouTube ของจังหวัดระยอง และประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง และช่องทางต่างๆ ผ่านทาง แฮชแท็ก นโยบายผู้ว่าภาสกร และพบกันในตอนต่อไปกับดิฉันโบเบญจวรรณมาลาลักษณ์ อำนวยการผลิตโดยประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง สวัสดีค่ะ